สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่กิติด้วยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ค่ะทางโชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระรามห้า มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ สอบถามพี่กิติค่ะ ซื้อรถกับทางเซลล์น้องโบเป็นยังไงบ้างคะ
ดีมากครับ เจอครั้งแรกที่โชว์รูมเอ่อไม่ใช่งานมอเตอร์โชว์นะครับล่าสุดเนี่ยนะครับพอไปถึงบูธปุ๊บน้องโบก็เข้ามาดูแล แล้วก็อธิบายเรื่องรถได้อย่างละเอียดนะครับ ก็ไม่ได้เป็นเซลล์ที่เข้าใจแค่เรื่องขาย แต่เข้าใจเรื่องของรถเป็นอย่างดีด้วยอะครับ
ค่ะ แต่เห็นมีหลากหลายแบรนด์หลากหลายบูธทำไมต้องเป็น Ford คะพี่
เพราะว่าจริงๆก็เป็นคนชอบรถอยู่แล้ว แล้วก็ดูรีวิวรถมาตลอดนะครับ แล้วก็เห็นหลายๆคนแม้กระทั่งพรรคพวกที่ขับรถพวกสปอร์ตรถเฟอร์รารี่อะไรเงี้ยก็ยังใช้ฟอร์ดเขาบอกว่ามั่นใจได้ว่าเหมือนขับรถสปอร์ต
โอ
นะครับ
้
แล้วก็จริงๆก็ก็ยิงรถคันแรกฟอร์ดคันแรกของตระกูลนะครับ ก็ซื้อฟอร์ดเหมือนกันรถกระบะสีเดียวกันด้วยสีน้ำเงินเหมือนกันด้วย
เป็นสีหายากด้วยค่ะทำไมต้องเป็นกระบะสี่ประตูแล้วเป็นสีน้ำเงินที่หายากแบบนี้คะพี่
ใช่ครับ ก็อยากจะเหมือนย้อนอดีตที่ว่าเคยใช้ฟอร์ดคันสีน้ำเงินคันแรกของที่บ้านด้วยอะครับ แล้วก็แล้วก็เป็นสี่ประตูเพราะว่าก็เดินทางเป็นเรื่องของครอบครัวด้วย แต่ขณะเดียวกันมีเรื่องของต้องทำงานเรื่องธุรกิจส่วนตัวด้วยอะครับ
บอกได้ไหมคะทำอะไรคะพี่
อ๋อทำเกี่ยวกับธุรกิจเอ่อเครื่องมือเกษตรนะครับ ก็คือทำเรื่องของโดรนนะครับ ตอนนี้เรากำลังโปรโมทเรื่องของการใช้โดรนในกลุ่มเกษตรกรรุ่นใหม่อะครับ ก็เลยจะมีการเข้าไปประชาสัมพันธ์การใช้โดรนนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเพาะปลูกให้มากขึ้นนะครับ
อืม
ก็เลยแล้วบุคลิกของ Ford ที่ก็เข้าก็เข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ของเกษตรด้วยครับ ก็เลยคิดว่าน่าเป็นภาพลักษณ์ที่ดี
อืมแล้วเบอร์โทรศัพท์ช่องทางการติดต่อเผื่อลูกค้าที่เป็นเกษตรเอ่อวัยรุ่นหรือว่าที่
อ๋อครับก็จริงๆบริษัทที่เปิดชื่อบริษัทชื่อ
หามองหาการใช้งาน
Global Tech Barn นะครับ เป็นแพลตฟอร์มเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องมือเกษตรนะครับ เป็นการให้ความสะดวกเรื่องของความรู้อบรม แล้วก็เรื่องของการเช่า แล้วก็ให้บริการต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวกับโดรนนะครับ แล้วก็มีเรื่องของอะไหล่แล้วก็ซ่อมบำรุงด้วยนะครับ
ครบวงจร
ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง สาม สอง เก้า สี่ สี่ หก สาม ครับ
อ่าอืมแล้วการบริการการต้อนรับภายในโชว์รูมเป็นยังไงบ้างคะ
ขอบคุณครับ ดีมากครับ มากี่ครั้งก็รู้สึก happy มากครับ แล้วก็ดูแลดี แล้วก็อิ่มหนำสำราญดีครับ อาหารอร่อยครับ
สุดท้ายแล้วค่ะ อยากให้ทางพี่กิติเป็นตัวแทนครอบครัวนิดนึงค่ะ ฝากถึงลูกค้าที่สนใจออกรถกับทาง Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระรามห้ากับเซลล์น้องโบค่ะ
ก็ ไว้ใจได้นะครับ เซลล์บริการดี ผู้จัดการเข้าใจ แล้วก็แม้กระทั่งทีมงานที่เกี่ยวเรื่องของ Product ครับก็อธิบายได้อย่างละเอียดนะครับ ก็ประทับใจ ก็แนะนำครับที่นี่ location ดี แล้วก็เป็นศูนย์บริการที่ใหญ่นะครับ ก็ครบวงจรดี ขอบคุณครับ
อ่าเป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะจากลูกค้าค่ะ ที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระรามห้าค่ะ เดี๋ยวให้ทางที่ปรึกษาการขายของเราฝากถึงคุณลูกค้าคนสำคัญด้วยค่ะเชิญค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณพี่กิติมากๆเลยนะคะที่ไว้ใจให้น้องโบดูแลตั้งแต่คัน turn นะคะยันออกรถใหม่กับน้องโบนะคะดูแลทุกขั้นตอนพี่กิติก็ขอขอบคุณมากที่ไว้ใจค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
แล้วก็ยังไงก็ขอฝากอ่าธุรกิจแนวเกษตรแบบคนรุ่นใหม่นะคะกับ Global Tech Bar ติดต่อคุณพี่กิตได้เลยค่ะน้องโบรับประกันค่ะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสวัสดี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 ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ